ทำไมตัวเราขาวขนาดนี้เนี่ย <laughs> ตัวขาวจั๊วกเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องซุปเปอร์เทพนะครับ วันนี้นะฮะเรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Blox Hunt นะฮะ เป็น map แนว ซ่อนหาใช่ไหมแบบเกม Hide IO แหละใช่ไหมเดี๋ยวแบบนี้ก็นะวิธีเล่นก็คือง่ายมากนะ คุณจะถูกแบ่งออกไปสองฝั่งด้วยกันนะก็คือ ฝั่งซ่อนและฝั่งหาใช่ไหมนะ ซึ่ง ภารกิจของฝั่งซ่อนเนี่ยก็คือนะ อย่าให้ฝั่งหาเนี่ยหาตัวเจอ ส่วนภารกิจของฝั่งหาก็คือต้องหาตัวคนซ่อนทั้งหมดให้เจอใช่ไหมนะ โดยตัวคนซ่อนเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนร่างเป็นสิ่งของต่างๆได้ ถือว่าเจ๋งมากเลยนะใช่ไหมนะ บอกเลยตอนนี้คือเขากำลังเริ่มเกมมันอยู่ เราสามารถดูตรงนี้ได้ใช่ไหมว่าจะไปดูไหมก็คือกดไปหน้าบ้านเลยปึ๊บ อันนี้ฝั่งสีแดงนี่เป็นฝั่งหานะใช่ไหมส่วนฝั่งสีฟ้าเป็นฝั่งซ่อน หากันมันเลย <laughs> หากันมันเลยแบบเนี้ย หากันมันเลย โอเคนะเดี๋ยวเรามาเจออีกครั้งตอนเราเข้าไปอยู่ในเกมแล้วมาสุ่มกันดีกว่าว่าผมจะได้ไปฟังอะไร โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว map เป็น map แบบทดลองนะเหรอเฮ้ย map ใหม่ไม่เคยเล่น มาแล้ว ไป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 นี่เราสามารถที่จะเปลี่ยนร่างเป็นสิ่งของได้โดยการแตะที่สิ่งของนะใช่ไหม เป็นอะไรดีผม เป็นอะไรดีวะเพื่อเป็นโต๊ะ เป็นหนังสือแล้วกัน ว้าว ตรงนี้เลยฮะเนียนไว้เนียนเนียนเนียน ทำไงดีให้เนียนทำไงให้เนียนดี อย่างนี้เนียนไหมท่านผู้ชม อย่างนี้เนียนไหม โอเค เนียนเลยเนียนเลยโอเค ตรงนี้จะมีเวลานับนะฮะว่าฝั่งหาจะมาตอนไหนโอเคฝั่งหามาแล้ว ฝั่งหาจะเป็นสีแดงใช่ไหมฮะดูซิมีฝั่งหามาไหม Hello guys เปิดเสียงตีมันได้ไหมขี้เกียจเปิดเพลง <laughs> เราสามารถกดสุ่มเสียงได้นะตัว TAUNT เมื่อกี้ ดูฝั่งหาอยู่นู่นเมื่อกี้ hack map ดีกว่า hack map ว้าว แย่จังมันไม่ใช่ map ไอเนี้ย มันจะมี map นึงเป็น map camping ใช่ไหมแล้วผม hack map อะเห็นทุกคนใน map เลย มาแย่ละอย่านะ อย่านะเพื่อน อย่านะ ถ้าฝั่งหานั้นนะฮะจับตัวผิดนี่คือหมาจะตายใช่ไหมนะคือจะมีพลังงานสอบสีเหลืองอยู่ข้างๆใช่ไหมนะ อุ้ยเพื่อนมาแล้วอย่านะ โดนหาเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนคนนึง วิ่งเพื่อนวิ่ง โอ้จุกยับจังหวะนี้จุกยับ โอเค ผมจะไม่ส่งเสียงอะไรตั้งอุ้ยเชี่ย เฮ้ยบอกเลยอ่ะผมว่าเนียนยังเนียนหมดเลย แล้วทำไมคนนั้นมา AFK อยู่นะ นั่นน่ะสีแดงยืนอยู่คนนึงอ่ะ ครับ กันจะพูดฮัลโหลเกสเลย ส่งเสียงไหม อย่านะเว้ย อย่านะ โอ้โหสามคนอยู่ในห้องนี้ อย่านะเว้ย อย่านะ อย่าคิดนะ เข้าใน3คน เดี๋ยว อะไรวะ โอ้ยโอ้ยหายใจไม่ออก ไม่เห็นได้ไง โอ้ยเนียนเกินเนียนเกิน โอเคเข้าไปเรื่อยๆกันกัน มันเงียบแล้วอ่ะไม่ไหวละไม่ไหว มันเงียบมันเงียบมันเงียบเกินไปอะไรวะ อะไรวะมันคู่ภาษาอะไรเนี่ย OINK โออิงโออิงโออิง อย่านะ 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 อย่านะเว้ย อย่านะเว้ยหยุด มันไม่เห็นมั้งวะ เจ็บ เจ็บขา โอเคเดี๋ยวเหลือ15 วิวิ่งหนีเลยนะ โอ้ผมว่าผมอาจจะตายก่อน 9 8 Hello Hello guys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  Hello Hello guys อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มาจับฉันสิ Oh yeah man Oh yeah Hello guys จับฉันไม่ได้หรอก <laughs> Easy ไม่ต้องฉันไม่ซื้อ เรียบร้อยนะฮะโหง่ายอ่ะ โอเค เดี๋ยวบอกก่อนนะถ้าคุณไปฝั่งซ่อนแล้วคุณโดนจับเนี่ยคุณจะกลายไปฝั่งหาทันทีนะโยมฮะ โอเคเดี๋ยวต่อไปผมจะมาเล่นไปฝั่งหาให้ดูกันนะนะ โดยวิธีก็ใช่ถ้าผมได้ไปฝั่งซ่อนก็วิ่งหาฝั่งหาเลย Hello guys โอเค ตรงนี้ก็มีออบบี้เล็กๆน้อยๆเว้ยโดดเล่นกลางแล้วกัน เมื่อไหร่จะเริ่ม โอเคนาฬิกาใกล้จะเที่ยงตรงแล้วเดี๋ยวไม่ใช่ Hello oh my god มาครับรอบใหม่มาแล้วผมได้ไปฟังเลย โอ้ยอย่าเอ้ยมันฝึก ซ่อนเสียเลยโอเคไม่เป็นไรนะโยมเดี๋ยวผมจะรอไป รอตรงที่ บริเวณคนฝั่งหามาโยมจะได้ฝั่งหาจะได้ทำให้ผมกลายเป็นฝั่งซ่อน โอเคเจอกันอีกครั้งนะตอนที่ผมกลายเป็นฝั่งหาแล้วกันนะ XD มาถ้าตอนนี้ผมกลายเป็นฝั่งหานะฮะก็มาดูดิว่าผมจะหาเจอสักคนไหม เหลือคนซ่อน4คนอันนี้ดูน่าสงสัยจัง ช็อตไปหนึ่งทีไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวนะถังขยะคุณมี3ทางเหรอ ช็อตไปหนึ่งที ช็อตไป2ที ช็อตไป3ทีน่าจะไม่ใช่ โอ้ เฮ้ยโรงหนังใหญ่มากพระเจ้าช่วย เดี๋ยวนะ มันมีอาหารยัง น่าจะไม่ใช่หรอหรือใช่วะ ช็อตไป ช็อตโอเคไม่ใช่ น่าสงสัยจริงๆเลย มันอยู่ไหนกันนะผมจำไม่ได้มันอยู่ไหนกันบ้างอะโอเคเราไปทางนี้นะวิ่ง ตรงนี้ทางขยะสามัญถูกแล้ว ทางนี้มีหรือเปล่า ฮัลโหล ไอ้นี่อยู่บนพื้นมันเป็นเพลงนะ เอาไม่ใช่ มันอยู่ไหนกันนะ โอเค เฮ้ยเนี่ยเอามาไว้ไหนกระป๋องน้ำมาเนี่ย ไปกระป๋องน้ำกดไม่โดนกดไม่โดนหมายความว่าไงโดนโดนดอกนึงโดนดอกนึงโดนดอกที่สองครับโดนดอกที่สอง อีกดอกนึงเร็ว เร็วดิวะ เรียบร้อยครับผมโอ้โห easy จับได้คนนึงเพื่ออะไรวะ โอเค
แบบได้ดอกแบบ
อะไรอะน้องนั่งอยู่ข้างๆเป็นไรลูก ไปดูก่อนนะดูเองก็ลูก ลูกก็ถ่ายคลิป
โอเค ทางนี้อุ้ย14 วิ จะรอดไหมวะเหลือ14 วิแพ้แน่เลยผมไม่รู้วันไหนกันอันไหนดีวะอันนี้เหรอช็อตได้หมด ช็อตได้หมดไม่รู้ช็อตไปก่อน เอ้ยนี่ไม่ โอ้ เต็มเลย ก็นะเป็นไงบ้างท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูมากเลยนะฮะ โอ้เหนื่อย <laughs> ผมต้องไปฝึกเพิ่ม สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอให้มีความสุขขอให้วันที่ดีสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้า XD See you again.